อันนี้เป็นน้ำพริก อันนี้เป็นทะเล อันนี้เป็นตีนไก่ ชอบอันไหนเลือกอันไหนต้องกินให้หมด ดูสิกุ้งมังกรมันเยอะเลย
ว้าวทะเลดูเหมือนน่ากินเลย วันนี้ผมจะเลือกทะเล เอ้าทะเลไปไหนอะวันนี้ทำไมเปลี่ยนไปเลย
ตามหลักปกติจำเนื้อไม่น่าเชื่อถือ ผมเลือกสอพีดีกว่า คนดูจริงๆด้วย
งั้นก็ได้กินตีนไก่ก็ได้ ฮ่าฮ่าฮ่าตีนไก่ที่ไม่มีกระดูกด้วย
ฮะมีตีนไก่จริงด้วย ผมกินของคุณ
ว้าว มีกุ้งมังกรด้วย
อย่างนี้กินยังไงอ่ะ
ต้องกินให้หมด